สวัสดีครับ ผมบุ๊ค twenty-four Hrsaboutcar นะครับผมวันนี้ก็มาเอารถที่ปั้นเสร็จนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็เปิด ขายแล้วนะครับคันคันนี้ก็ปั้นมาก็เกือบเดือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมาไล่ รายละเอียดคร่าวๆว่ารถคันนี้มีทำอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือ สีสีเงามาก เพราะว่าเพิ่งทำสีมานะครับ แต่ว่าเก็บแบบ เก็บเป็นบางจุดแล้วก็ขัดสีด้วยอะไรอย่างนี้ทำสีกันชนทำสีตามตามจุดใหม่ไล่มาข้างหน้าเอาเอาข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าก็มี ไฟหน้าโคมตาเพชรนะครับ เพชรดำแล้วก็ไฟมุม ครึ่งส้มอเมริกานะครับ แล้วก็มีลิ้นหน้าเป็นทรง First Molding นะครับทำทำทำสีเป็นดำเงานะครับพ่นสีใหม่ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยเป็นทรง เจ เอส นะครับผมก็เป็นไฟเบอร์นะครับ ไม่ใช่เหล็ก แล้วก็มาข้างๆ มามุมข้างก็ ล้อเป็น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็ฝาครบหมดเลย เอ่อคู่กับยาง เอ ดี ศูนย์แปด นะครับโยโกฮาม่านะครับ ปี สิบเก้า แต่ว่า เป็นยางปีเก่าแต่ดอกเต็ม ก็คือไม่มีกินผ้าไม่มีกินอะไรเลย ก็คือเหมือนยางใหม่เลย แล้วก็มีกระจกไล่มามีกระจก Spoon ทำสีเดียวกับรถนะครับพ่นดำเงานะครับ แล้วก็คันนี้โอเค คันนี้มีฟิล์ม ถ้าในกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมีฟิล์มเป็นคล้ายๆฟิล์มประหลอดนิดๆ ก็ติดฟิล์มไว้เผื่อการใช้งานแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ร้อนแอร์เย็นนะครับ ทีนี้ไล่มาก็มี ด้านหลังนะครับ มาช่วงด้านหลังก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ มีหางหลังแก๊ปหลังก็ทรง Spoon นะครับ เป็น เอ่อทำสีดำเดียวกับรถหมดเลย เพราะว่าคันนี้คอนเซ็ปต์คือ อยากได้เป็นแบบดุๆก็คือดำทั้งคันเลยดำเงานะครับ ก็มีไฟท้าย ไฟท้ายก็มีเป็นขาวแดงนะครับ เป็นเมกานะครับ ก็สภาพคือใหม่ขาวใสไม่มีแตกไม่มีรายงานนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเอ่อมีเดินท่อใหม่ทั้งเส้นเลยเป็นเลสนะครับ เดินสองนิ้วครับ แล้วก็ปลายท่อนี้ของสำนักไปคิดนะครับผม ก็เป็นท่อใหม่เพิ่งใส่ก็วิ่งดีเสียงเพราะนะครับ อาจจะลั่นนิดนึงแต่ว่า เวลาขับมันก็ก็เร้าดีฮะ <laughs> โอเค ทีนี้มาคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องแคมเดี่ยวนะครับ ดี สิบห้า แล้วก็ เป็น รถที่ มีภายในครบมากคันนี้มีภายในที่เด็ดเลยคือภายใน ก็เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกัน ส่วนใหญ่ภายในที่ผ่านมาแต่ละคันก็เป็นภายในนอกทุกคันอยู่แล้วที่ผมจับมานะครับ แต่ทีเนี้ยคันนี้เนี่ยมันจะมีภายในก็คือเป็นไมค์นะครับ ที่ทีเด็ดเลยที่หายากแล้วก็สวยมาก แล้วก็ ใช้งานได้ตรงก็คือเป็นไมค์ เอส สองพัน นะครับ อ่าไมค์ เอส สองพัน เนี้ยก็ต่อระบบครบทุกอย่างเลยน้ำมันความร้อน เข็มวัดรอบ เข็มความเร็วนะครับ ขึ้นครบหมดเลย แล้วก็ไฟหน้าปัดขึ้นครบหมด เบรกมือครบหมดนะครับ เวลาน้ำมันจะหมด ตกเกจต่ำก็จะมีรูปไฟน้ำมันเตือนครบหมดครับ อ่าแล้วก็คันนี้ก็จะมีภายในเป็นกระสอบม่วง ทั้งคันเลย สภาพผมถือว่า ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยมากเบาะไม่มีขาด แผงประตูไม่มีขาด อาจจะมีรอยตามการใช้งานบ้างที่แบบ เพราะว่าเป็นสีม่วงสีม่วงจะค่อนข้างที่จะช้ำนิดนึงเวลาใช้งานเวลาเราเท้าแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีรอยช้ำรอยเปื้อน เพราะว่ามันเป็นสีเลอะง่าย แต่ว่ามั่นใจเลยว่าไม่มีขาด เบาะตึงแน่นอนครับ แล้วก็มีเอ่อ เท้าแขนด้วยตรงรุ่นเท้าแขนยาวของชุดกระสอบม่วงเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยคันเนี้ยที่แพงอีกอย่างหนึ่งก็คือมีไมค์ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีหน้าเต็ม หน้าเต็มก็คือคอนโซลกลางของตัวนอกครับ เป็นหน้าเต็มช่องชาแล้วก็เป็นที่วางแก้ว ดึงออกมาวางแก้วได้ ครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเอากล้อง insert ให้อีกทีหนึ่งว่า คือของทั้งคันในคันนี้ก็คือสภาพ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนี้ยบในตอนผมผมว่าเนี้ยบในระดับหนึ่งอะที่รักษามาได้ขนาดนี้ครับ ก็เดี๋ยว ไปชมข้างหลังกันดีกว่าว่าเบาะหลังเป็นยังไงกล่องกล่องหลังเป็นยังไง ทีนี้มาด้านหลังนะครับ เป็นภายในก็คือเป็นกล่องครบสามชิ้นเลย มีเบาะหลังแล้วก็กล่องเก็บของหลังนะครับ ก็กล่องก็คือตรงรุ่นก็คือฝากล่องหลังกับฝาเบาะหลังตรงรุ่นนะครับ แผงกาเตอร์เป็นลำโพงหลังนะครับ ก็อันนี้ก็มีราคาเหมือนกัน ก็ค่อนข้างที่จะหายาก อันนี้กล่องก็ สามารถเปิดพับใช้งานได้มีขาเกี่ยวมี ตัวล็อกกล่องผมสั่งตัวล็อกกล่องมาใส่สี่ตัวเพื่อให้ มันอยู่นิ่งเวลาขับรถจะได้ไม่ไม่สั่น ถ้าเปิดกล่องหลังขึ้นมาเนี่ย ข้างล่างตรง ตรง body ข้างล่างเนี่ย ก็มีแผ่น damp damp กันกระแทกกันเสียงนะครับ ก็คันนี้เวลาขับก็จะ เงียบ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยเลยทีเดียว แต่ว่าเสียงท่อก็จะดังเข้ามาในห้อง นิดนึงเพราะว่ามันเป็นท่อ ท่อสูตรไส้ตรงเสียงดังหน่อย ไม่มีพักกลาง มีเป็นเลทตั้งแต่ header มานะครับ คันนี้ก็ระบบทุกๆอย่างก็ครบ ครบหมดเลย ก็คือ แอร์เย็น เพลงเพราะ เพลงก็คือเปลี่ยนผมเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนลำโพงก็สามารถเล่นบลูทูธได้ แล้วก็คือขับใช้งานได้ทุกวันเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าขับยากไหมอะไรไหมแล้วเดี๋ยวผมไป สุดท้ายก็เดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดตัวเครื่องว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง โอเคครับ ก็ทีนี้มาเป็นเครื่องอยู่ในห้องเครื่องนะครับ ก็เป็นเครื่อง ดี สิบห้า ท่อนล่าง ดี สิบห้า แต่ฝาเป็น สิบหก วาย แปด นะครับ ก็คืออาจจะมีแต่งมานิดหน่อยก็คือขัด port เปิด ไอ ดี อะไรพวกนี้นิดนึง แต่ cam เดิม มีหัวฉีดแต่งนะครับ แล้วก็ เฟือง cam สไลด์ เอ อี เอ็ม นะครับ เครื่องเนี่ยผมบอกก่อนว่าเอาให้สบายใจเลยคือผมได้ทำการ overhaul เครื่องใหม่ เรียบร้อย เปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนแหวนอะไรที่มันเสียครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่าย แล้วก็ coolant ระบบน้ำทั้งหมดก็คือเปลี่ยนเป็นของ Type One Honda ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็พัดลมเป็นพัดลมสิบเอ็ดใบ ก็คือคันนี้ความร้อนแทบจะไม่มีเลยคือ มันจะต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงความร้อนวิ่งสบาย ไม่ต้องห่วงเรื่องจะมี heat จะมีอะไรนะครับคือเอาให้สบายใจเลยว่าการใช้งานก็คือ ซื้อไปใช้ยาวๆเลย มีแค่เปลี่ยนเดียวคือเปลี่ยนรอบน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าลืมเลยคันนี้มีโช้คนี่โช้คเป็นโช้ค Junior Concept นะครับ เป็นโช้ค strut ปรับเกลียว ปรับหนืดได้นะครับ แต่คันนี้ก็เซตไว้อาจจะแข็งนิดนึงเพราะว่าผมชอบขับแบบมันบางทีมีอารมณ์ขับเร็วอย่างเงี้ยก็อาจจะแข็งนิดนึงเพื่อไม่ให้มันโยนมากนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำใหญ่อลูมิเนียมนะครับ ท่อน้ำผมก็เบิกใหม่เปลี่ยนบนล่างก็ไม่ต้องห่วงใช้งานยาวๆเลยครับผม ทุกอย่างเปลี่ยนแทบจะใหม่หมดเลยนะครับ ไฟนงไฟหน้ากลางคืนผมก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เป็นสีขาวให้นะครับ เพราะว่าสีเหลืองบางทีมองไม่เห็นแล้วก็ฟิล์มคันนี้มันกลางคืนค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะเอากล้อง insert รูปรายละเอียดของแต่งหรือเอ่อภายนอกภายในให้ดูอีกทีว่าคันนี้มีอะไรคร่าวๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจมีรูปในเพจ twenty-four hours car นะครับ รูปของคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีในรูปอีกทีก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็สุดท้ายไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามคันต่อไปแล้วก็อ่าตอนนี้เราเหลืออยู่สองคันนะครับ คันดำเพิ่งเสร็จแล้วก็มีคันขาวของผมที่ใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในเพจ twenty-four hours about car นะครับ ขอบคุณครับ